สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีนิทานนะคะอีสปสนุกสนุกมาฝากกัน ชื่อเรื่องว่า มดกับหนูนะคะ เรามาชมกันซิว่าเจ้ามดกับหนูเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไร และมีเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ณ ลานดินแห่งหนึ่ง หนูตัวหนึ่งกำลังขมักเขม้นกับการขุดดิน เพื่อทำเป็นรังของมัน มันขุดอยู่นาน และลอดตัวลงไปในรู แล้วไปโผล่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งมันขุดรอไว้ก่อนแล้ว จากนั้นมันก็ลงไปสำรวจรังใหม่ของมัน แล้วมันก็เอ่ยขึ้นว่า เออ เสร็จสักที รังใหม่ของเรา แม่ที่ตรงนี้ มันช่างเหมาะเจาะดีจริงๆ อยู่ใกล้กับบ้านของชาวสวนด้วย เราคงจะมีอาหารกินในทุกๆมื้อ ไม่ต้องอดอยากเป็นแน่เลยทีเดียว ต่อมา มีมดตัวหนึ่ง ก็ได้พาฝูงของมันมาสร้างรัง อยู่ใกล้ๆกับรังของเจ้าหนู มันเก็บสะสมอาหารของมันเช่นเดียวกัน ต่อมาไม่นานก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน วันหนึ่ง เกิดฝนตกหนักมาก ทั้งรังหนูและรังของมดที่อยู่ใต้ดิน ก็ถูกน้ำท่วมหมด ทำให้ฝูงมดจมน้ำตายไปเป็นจำนวนมาก ส่วนพวกหนูไม่เป็นอะไรเลย พวกมดเลยสงสัย จึงเอ่ยถามหนูไปว่า นี่ท่านหนู ทำไมพวกท่านจึงรอดมาจากน้ำท่วมได้ล่ะ แต่ดูฝูงมดอย่างพวกเราสิ ถูกน้ำท่วมตายไปเป็นจำนวนมากเลยนะท่าน เจ้าหนูได้ยินดังนั้น มันจึงตอบไปว่า เออ พวกเจ้าดูสิ พวกเราน่ะทำทางเข้าบ้านของเราไว้สองทางยังไงล่ะ พอน้ำเริ่มท่วม ทางแรก เราทั้งหมดก็รีบหนีออกไปทางทางที่สองได้ทัน เราจึงไม่ตายเหมือนกับฝูงมดอย่างเจ้าไง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรเตรียมทางหนีทีไล่ ไว้เพื่อสำหรับในทุกๆเรื่อง